รัฐมนตรีวันนี้เห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วงเงิน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท ภายใต้การคาดการณ์เศรษฐกิจไทยโต สองจุดสาม ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามที่สำนักงบประมาณเสนอโดยมีวงเงิน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท เป็นงบประมาณขาดดุล แปดจุดหก แสนล้านบาท คิดเป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี กำหนดสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีหนี้สาธารณะคงค้าง สิบสามจุดสี่หก ล้านล้านบาท ขณะที่กระทรวงการคลังประมาณการรายได้รัฐบาลสุทธิในปีงบประมาณ หกเก้า คาดว่าจะจัดเก็บรายได้อยู่ที่ สองจุดเก้าสอง ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณก่อน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายปี หกเก้า อยู่ภายใต้คาดการณ์เศรษฐกิจไทยปี หกเก้า จะขยายตัวในกรอบ สองจุดสาม ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้ครม.จะเสนอร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อสภาตามขั้นตอนต่อไป